ในช่วงนี้นะคะดีเจเฟี้ยวค่ะฝีปากกล้าของเรานะคะ ก็อยู่ในช่วงนี้กับเราแล้วนะคะที่เขาจะบอกว่า เฮ้ยทำไมผู้ชายอกสามศอกถึงต้องกลัวแฟนด้วยล่ะจ๊ะ
อ่า
แถวบ้านเรียกกลัวเมียครับกลัว
ผู้ชายกลัวเมีย
โอ้โ
เมีย
นี่ไง
หชัดๆเลย
กลัวเมีย แล้วถามว่ากลัวไหม
ค่ะ
อย่าเรียกว่ากลัวเลยดีกว่ามันน่าเกลียดเรียกว่า
ค่ะ โอ
อ้าว
เออ
เกรง
้
เกรง
เออ
แต่ถ้าเอามารวมกันนี่จบเลยนะครับ
ทำไมฮะ
เกรงกลัว
เกรงกลัว
เอ
ครับโอ
อ๋อ
อ
นี่แสดง้ว่าที่ฟังอยู่ที่บ้านนี้โอเคเลยนะ ตอนนี้ใจชื้นขึ้นมาเลยนะ
ไม่รู้ว่าเขาตื่นมาดูหรือเปล่าไง
เออ
ร้อนๆหน่อยๆอยู่ก็คือ
กลัวเมียเพราะอะไร
จริงๆเขาบอกว่ามันมี4ปัจจัยที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่กลัวเมีย
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อันแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดจากเรื่องของประวัติศาสตร์
อืม
คือเรื่องในอดี
อืม
ตชาติมาก่อนเนี่ย
เออโห
หลายๆคนเนี่ยเคยมีแฟนถูกไหม
ค่ะ
เวลาที่ผู้ชายสมมติอย่างพี่อย่างเงี้ยนะ
อืม
แรกๆเนี่ยไม่เคยทำอะไรผิด เอ้ยทำไมวันนี้ไปเที่ยวกับเพื่อน
อ่ะ
เออ
พอมีปัญหาปั๊บ
ไม่ให้ไปก็จะไปไม่งั้นก็เลิกไปสิ
เออ เออ
แบบหลอกเขาว่าไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายแต่ถ้าโดนจับได้เมื่อไหร่เนี่ยว่าอ้าวตอแหลว่าไปเที่ยวกับผู้หญิงมา
อ่า
อ่ะ
จับได้เลยมีกิ๊กเงี้ย
เออ อืม
เขาจะเลิก
เออ
ผู้ชายเนี่ยจะเริ่มแล้วว่าตัวเองเขาขอโทษ
อ๋อ
ปั๊บนู่นนั่นนี่พอเริ่มขอโทษทำมีคดีติดแล้วไงพอมีคดีปุ๊บ
อืม
พอจะไปขอไปเที่ยวครั้งต่อไป
ไม่ได้ละ
ไม่ได้
ไม่ได้ละ
ไปกับใคร
อ่า
ใช่อันนี้เนี่ยคือเกิดจากประวัติศาสตร์ที่เคยสร้างไว้
อ๋อ
อ่า
ทำให้แลดูเหมือนกับว่าเป็นคนกลัวเมีย
อืม
อืม
เพราะเวลาชวนเพื่อน
เพื่อนชวนพี่เพื่อน
ชวนเพื่อน
ชวน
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 เวลาเพื่อนชวนจริงๆเนี่ยเพื่อนผู้ชายล้วนๆเฮ้ยคืนนี้ไปปาร์ตี้กันเนี่ยชายล้วน
เออ
แฟนก็ไม่ให้ไปละ
กลายเป็นว่าไม่เชื่อ
เออ
อ่
แล้วไง
ใช่เพราะ
า
จริง
ประวัติศาสตร์ที่เคยทำเนี่ย
เฮ้ยเกรงใจแฟนหวานงี้เออ
เด็กเลี้ยงแกะไงเขาเรียกว่าเด็กเลี้ยงแกะเออ
และยังมีอีกบางเคสเนี่ยคือผู้ชายไม่ได้หล่อทุกคน
อืม
แล้วผู้ชายเนี่ยจะมีนิสัยส่วนตัวของผู้ชายที่ผมก็ไม่เข้าใจว่าผู้หญิงจะไม่ชอบเลย
อืม
ชอบดูบอลไหม
ก็ดูบ้างเนาะ
หนูดูได้หนู
ดูบ้างดูบ้าง
ถ้าเกิดแฟนติดบอลทุกวันดูทุกคืนเงี้ยไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวฮะ
โซมอ่ะเราต้องนอนนะ
เฉยๆ ไม่สน
โอเคติดเกม
ติดเกมก็
ก็มีบ้างนิดหน่อยมีบ้างนิดหน่อย
ก็ได้เออติดเกมติดเกมโอเค เล่นไปเถอะ
ติดเกม
เออ
เหรอ
ติดเกมไม่โอเค
ติดเกมอ่ะ
ติดเกม
ติดบอลโอเคแต่ติดเกมไม่โอเค
ติดเกมเล่นไม่ดีไม่เห็นมีอะไรเลย
อันนี้ดูไปเจอประวัติศาสตร์นะ
มันเล่นแล้วมันพูดกับจอคอมพิวเตอร์ได้ยังไงอะ
ใช่ ถูกต้องติดเกมเนี่ยคือพี่เนี่ยทั้งทุกอย่างเลยติดเกมติดบอลติดการ์ตูนนะ
บอล
เออ
ครับจริงๆมันดีกว่าติดผู้หญิงนะ
จริง
อ่ะ
เออ
ในแง่
อ่ะถูก
ถูกไหม
พี่แต่ว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนกับเขาก็ไม่ติดอย่างอื่นไม่ติดเราเหมือนกันนะ
คือ ไม่ใช่แต่เราจะรู้สึกว่าถ้าติดพวกเนี้ยเรายังอยู่ใกล้ได้คือหมายถึงว่าไม่ต้องมานั่งคุยกันก็ได้แต่ว่าก็รู้อะว่านั่งอยู่ตรงเนี้ยก็เออ
อ่า อ่า ว่า
อ๋
มันไม่ไปไหนหรอกเพราะว่า
ก็ช่างเถอะ
อ
ผู้ชายส่วนใหญ่ติดบอลกับติดเกมชีวิตจะไม่ทำอะไรนอกจาก
อยู่บ้าน
ใช่
ไม่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
อย่างซานี้เนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นแมนแมนหน่อยไงก็คือ
เออ
รู้ว่าอยู่ในห้องเดียวกัน
อ่ะ
เออเออ
แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนั่งดูทีวีนั่งเล่นเกมนะแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบเธอผู้หญิงเนี่ยทำไมเธอไม่คุยกับฉัน
เออ
อ๋อ
ทำไมตัวเองไม่
บางทีเขาอยากมงอยากเมาอะไรอย่างน
ไม่สนใจเขาเลยอ่ะ
เออเออี้ไอจิ๊บเป็นไอจิ๊บเป็น
ไม่สนใจเงี้ยอย่างพี่นั่งดูบอลเงี้ยแบบสนุกมากเลยนั่งดูโอ้โหมัน
ไอจิ๊บเป็น
ตัวเองทำไมไม่ออกไปแบบทำแบบออกกำลังกายตีแบดไปตีแบดกับเขา ตีแบดให้เราไปตีแบดหน้าบ้าน
เออเออเออ
ดูบอลอยู่
เนี่ยนะ
ซึ่งเรากำลังดูอะไรที่เราสนใจอยู่
อ่า
ใช่ไอ้แบบนี้เขาก็จะไม่ชอบ
เออ
อันนี้ไม่เป็นนี่ไม่เป็นนี่ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นแต่ว่าจะไปนั่งด้วยแล้วก็ตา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 
เออ เนี่ยเขาก็รำคาญแล้วไง
แต่มากวนนิดหน่อยมากวน
ตาตา
อย่าไปยุ่งกับ
นิดหน่อย
ใช่ยิ่งมันเล่นเกมแล้วสมาธิอย่าพึ่งในตัวเองอย่าพึ่งไม่เอา
เขาดิ อ่ะ
โอ๊
แป๊บนึงโอ๊ยตายแล้วเนี่ย
ย
game over
ฮะ
โอ๊ย
เนี่ยอย่างเงี้ย
เกมตายแล้วมึงตายสิมึงตายมึงตาย
สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะกับแฟนปุ๊บแฟนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเวลาที่แบบว่าเขามีความอดทนต่ำเนี่ย
อ่า
เออ
เออ
พอมีคนอื่นเนี่ย
เข้ามา
สมมติเข้ามาสมมุติว่าแฟนบอกเฮ้ยตัวเองวันนี้เขาอยู่บอลอยู่บ้านดูบอล
อืม
อ่า
แฟนมีผู้ชายมาจีบแล้ว
เออจริง
ชวนไปกิน
ชวน
เฮ้ย
ข้าว
ไปกินข้าว
อย่างนี้ไปได้ง่ายๆเลยนะ
ไปได้ง่ายเลยนะครับพอโดนทิ้งปุ๊บคราวต่อไปเนี่ยจากคนที่กลายเป็นคนชอบดูบอล
อืม
พอมีแฟนใหม่ปุ๊บ ประวัติศาสตร์เดิมเนี่ยที่รู้ว่าโอ้โหเคยโดนทิ้งเพราะติดบอล
เคยโดนทิ้งมา อืม
อืม
คราวหน้าเพื่อนชวนดูบอลว่า เฮ้ยไม่ไปดีกว่า
อืม
พาแฟนไปดูหนังดีกว่าเพื่อนก็จะประมาณว่ากลัวเมีย
เออ เ
เอ้ย
อ่า
โอ้ยแค่
ออ
ติดหน้าผากตรงนี้เลย
มาดูบอลยังไม่ได้เลย
เออแต่นี่มันคือความเจ็บช้ำที่มันเกิดขึ้นในอดีต
เพิ่งรู้ว่าเขาก็มีความเจ็บช้ำแบบนี้เหมือนกัน
เมียทิ้งเพราะเกม
เออ
เออ
ขนาดว่าอยู่บ้านตัวเอง
เออ
และเพื่อนแบบเฮ้ยเพชรจ้าเดี๋ยวเราไปนั่งดูบอลบ้านมึงกันนะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องพาแฟนไปกินข้าวเงี้ยอะไรวะอยู่บ้านยังไม่ให้ไปอีกอะไรเงี้ย
เออ
อ่
อันนี้มันกลัว
เกรงใจ
า
เกินไปแล้ว
เกิดการเกรงใจเมียขึ้นมาเออ
อ่ะ ข้อต่อมามีอะไรคะ
ต่อไปพี่
ข้อต่อมาอันนี้นี่จะเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเรื่องของไสยศาสตร์
ค่ะ
เออ
ฮะมันเกี่ยวยังไงพี่
ผู้ชายจะกลัวไสยศาสตร์ของผู้หญิงมากอย่างเช่นมันจะมีเซนส์พิเศษไม่รู้เป็นอะไรผมเคยนะคือหนีน้องนิวไปเที่ยวฟังกี้
ค่ะ
อืม
โอ้ไปแดนยับเลยแต่บอกว่าหลับแล้ว
อ่ะ
อืม
แต่เราก็รีบกลับนะกลับมาปุ๊บนอนเสร็จปุ๊บโทรศัพท์มาเลยอะประมาณสัก 10 โมงเช้า เมื่อคืนแกไปฟังกี้มาใช่ไหม
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย คิดก่อนว่าอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่า
เออ
ยังไม่ตอบเข้าไปดูใน IG ก่อนมีใครแท็กเพชรจ้านี่
เออ
เพราะ
ฟังกี้เปล่า
เออเออ
ว่าอันนี้พูดไปแล้วว่าห้ามแท็กห้ามแท็กเออ
ปุ๊บไม่มี ใช่เขาไปแวะไปแป๊บหนึ่งตัวเองรู้ได้ไงอ่ะ
อืม
เขาฝันอ้าว
ค่ะ
เฮ้ย
มียานทิพย์แบบมียานทิพย์
คือฝันว่าเราไปเหรอ
ใช่ฝันว่าเราไปแล้วก็
แล้วขอโทษแล้วรู้ด้วยว่าเป็นฟังกี้นะจ๊ะเออ
แบบสถานที่นั้นเลยนะครับหรือ
ทำไมจะฝันแม่นขนาดนี้
อาจจะเป็นเพราะอะไรรู้ไหม
พี่เป็นเหมือนหนูเลย
เป็นไหม
เฮ้ย
เอ้ย
หรอ
จริง
ฝันแม่นอย่างนี้หรอ
ชอบมียานทิพย์อ่ะ
ๆไม่ใช่หนูไม่ได้มียานทิพย์หนูเป็นคนไปหนูเป็นพี่
อีเจนยานทิพย์เนี่ย
แล้วก็มีคนมาฝัน
หนูไปมอนติ
อ๋อ มอนติมันที่เที่ยวผู้ชาย
หนูอยากรู้
อ๋ออยากรู้ว่าเป็นไง
มันเป็นยังไงเขาโทรมา
เขามีเซนส์แล้วเนี่ย
แบบ เหมือนเขานอนไม่หลับอะกังวล นอนไม่หลับ ไปไหนมาปะเนี่ยแล้วเราอะแบบอะไรวะ
ก็ไม่อยากโกหกใช่ไหม
อะไรวะคือมันร้อนรนอะ
ใช่
ก็เลยบอกความจริงเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่รู้อะไรเลยคือเหมือนแค่รู้สึกเฉยๆว่าแบบมีอะไรผิดแปลกสักอย่าง
อันนี้เขาเรียกว่าวัวสันหลัง
เฮ้ย
จริง
หวานนะตอนนี้
ทำไมดิฉันไม่เคยมีเซนส์อะไรอย่างนี้บ้างเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่หรอกเหตุเนี่ยมันมีที่มามีที่ไปก็มีที่มาใช่ไหมว่าทำไมผู้หญิงชอบมีเซนส์หนึ่งชอบดูดวง
เออ เออ
วันธรรมดาสดใสอารมณ์ดีเอาละอุ๊ยหนังสือคู่สร้างคู่สมนี่เปิดดูดวงก่อนแพรวเพลเปิดแม่งหน้าดวงอย่างเดียวแฟชั่นก็บินไปถ่ายฝรั่งเศสไม่ดูหรอก
เออ เออ ไม่ดูไม่ดู
ไอโด
ดวง
ความรักดวงความรัก
ความรักจะมีคนเข้ามามือที่สาม
เออ
โอ้โหเอาแล้วไง
เอาแล้วเอา
แล้ว
มองหน้า
แล้ว
ก็ติดอยู่ในใจเออ
แฟนตาขวางเลย
ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรนะ หรือแบบถ่านไฟเก่าจะคุ
อืม
เข้า Facebook เอา password มา
ไปหาเลย
password มาดูดิ เข้าไปเลื่อนดูแล้ว
บางทีไม่มีเรื่องราวอะไรเลยนะ
ไม่มี
ไม่มี
หาเรื่องหา
เออ
อันเนี้ยมันคือ
เรื่อง
ไม่แต่หมอเขาแม่นไงต้องเชื่อ
อ่ะ
เออ
เออ
แล้ว
ต่อมาข้อต่อมาเป็นอะไรคะ
ยังไม่ข้อต่อมาดิเอาแบบเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมียานทิพย์ใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
เออ
เขาจะต้องแบบว่าเหมือนกับชอบทำ marking เพื่อแสดงอาณาจักร
ยังไงอ่ะ
เออ
ถ้าเกิดเป็นหมาตัวผู้จะชอบฉี่เพื่อสร้างเนี่ย
ฉี่รถเออเออ
ผู้หญิงเนี่ยเวลาที่แบบเริ่มได้เข้าบ้านผู้ชายแล้วก็รู้สึกว่าแฟนเป็นคนเจ้าชู้ชอบมีคนมาบ้านบ่อยๆ
เออ เออ
เอาละแกะขนตาแปะ
ทิ้งเอาไว้
ไว้ตามที่ที่ผู้ชายไม่อาจรู้ได้
ไม่เห็นเออ
เฮ้ย
เช่นหัวเตียงบ้าง
เออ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 
ไอ้ตรงตู้ไอ้กระจกแปรงฟันก็แปะ
คือแสดง
เฮ้ยจริง
ข้าง
ความเป็นเจ้าของอ่ะ
เหรอ
ๆปะ marking
ผมมีกี่เส้นสางแล้วทิ้งเอาไว้สางแล้วทิ้งเอาไว้แล้วกลับมาอีกทีเอ้าแกผมใคร
ใช่
ผมแกคนเดียว
เนี่ย ใช่เลยอันเนี้ย
สางทิ้งเอาไว้
คือแบบแล้วก็ชอบแบบแหว
เออ
นกิ๊บติดผมยางมัดผมเนี่ย
ลืมไว้มั่งเออ
วางเอาไว้วางเอาไว้วางเอาไว้และจำเก่งมากเลยนะมียานรู้ว่าเส้นเนี่ยไม่ใช่ของมัน มันก็สีดำเหมือนกันทุกเส้น ไม่ใช่ของฉัน อันนี้ไม่ใช่ของฉัน
มันรู้เพราะผมฉันอวบ
รู้ได้ไง
มันรู้ได้ยังไง
ผมฉันดูมีโปรตีนเยอะ
มันรู้ได้ยังไงไอ้เรื่องพวกนี้คือมันเป็นเรื่องจริง
เออ เออ
ซึ่งหนุ่มๆต้องระวังเลยนะฮะ
อ่า
เออ
ต้องระวังจริงๆเพราะว่าเจอสมมติว่ามีผู้หญิงมาบ้านเนี่ยเจออะไรที่เป็นพวก
ค่ะ
ยางรัดผมที่มีโกยทิ้งโกยทิ้งให้หมดโกยทิ้งเช็คเลยตามขอบเตียงตามอะไรเนี่ยดึงขนตาทิ้ง
ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่ละปัญหาคืออะไรไม่ได้โกยของกิ๊กทิ้งโกยของแฟนทิ้งแฟนถามมันหายไปไหน
ไปไหน
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยมันหายดีกว่ามันอยู่แล้วผิดตัว นะครับมาต่ออีกเรื่องหนึ่ง
เอ อดีดี
เออ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายดูกลัวเมียก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสุนทรียศาสตร์ของสาว
ค่ะ
อืม
คือ
ๆคือผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ขึ้นอยู่กับอารมณ์
เออ
อืม
อารมณ์เป็น
จริง
เป็นใหญ่อะ
มารเหนือเหตุผลน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะชอบเรื่องความสวยความงามจะ
เออ
ค่ะ
ถามอยู่เรื่อยนะครับตัวเอง เขาอ้วนขึ้นหรือเปล่า ทั้งที่ตาช่างอะฟ้องเลยมึงขึ้นมา5 โล แต่เราไม่ควรพูด
เขาต้องการความมั่นใจ
บางที น้ำหนักขึ้นแต่ร่างมันไม่ออกไง
เออ
มันออกแต่ว่ามันหลอกตัวเอง
พี่เพชรจ้าแบบหนูโอเคป่ะอะไรเงี้ยพี่ลังเลป่ะที่จะตอบ
ไม่พี่จะตอบความจริงนี่ผอมลงนะ
เออ
แล้วพี่เพชรเขาดูเป็นไงอ้วนขึ้นไหม
อันนี้ ปกติ
อ่า
คนนี้อ้วนขึ้นนะ
โอ้
โอ๊ย
ยอวบนิดนึง
ไม่ใช่แต่เราไม่สามารถบอกแฟนเราได้แบบนั้น
โอ้
อืม
อย่างสมมุติว่าเคสนี้เลยนะอยู่กับเพื่อน 4-5 คน
อ่า
แฟนเราเนี่ยอ้วนขึ้นแบบเห็นได้ชัด
เออ
แล้วก็แฟนก็ถามต่อหน้าเลยตัวเองชุดนี้เป็นไง คือพุงมันปิ้นออกมาแล้ว
อ่า
เขาว่าก็โอเคนี่แต่เพื่อนจะสะกิดเลยเฮ้ย โกหกเขาไหมวะ
เออ
เนี่ยเพื่อนจะบอกแล้วกลัวเมีย
อ่า
อ๋อ ไม่กล้าพูดความจริงนี่หว่า
ไม่ตุ๊ดดีว่า
เออ
ไม่พูดความจริงออกไปเลย
นี่ตัวดีนะเนี่ย
แต่พูดไม่ได้จริงๆนะเรื่องนี้นะพูดสำหรับผู้หญิงอะ
และเรื่อง และยังมีอีกนะเรื่องสุนทรียภาพของเขาเนี่ยอย่างเช่นแบบผู้หญิงชอบดูแบบซีรีส์เกาหลีหนังรักโรแมนติกชอบเอาแฟนตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบ
เออ
เอาไปเปรียบเทียบกับไอ้หนังเกาหลี
ไม่แปลกพี่เพชร
ทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นกับเขาบ้างอ่ะ
เป็นทุกคน
เอาง่ายๆหนังเกาหลีนั่นจะมีฉากแบบว่าโต๊ะแล้วก็กินข้าวใต้แสงเทียน
เออ
ชีวิตจริงมีบ้างไหม
ไม่มี
มีมาสมมติคบกันมาสัก5 ปียังมีแสงเทียนอีกไหม
ไอ้นั่นไม่มีแล้วน่าจะปีแรกๆอะพอได้อยู่
ใช่เนี่ย
ปีหลังๆก็แสงเทียนบ้าอะไรละแสงไฟก็พอไหมกินข้าว
เวลาแบบว่าผู้หญิงดูเกาหลีอย่างแฟนผมเป็นเลยนะเอ๊ะทำไมเราไม่มีแบบโมเมนต์นั้นเลยนะอะไรเงี้ย
เออ
กลายเป็นว่าเราผิดอีกสุดท้ายปุ๊บพอเราทำอะไรโรแมนติกเพื่อนรู้ปุ๊บโอ้โหมึงนี่
กลัว
กลัว
แม่ง
เมีย
โคตรกลัวเลย
เออ เออ
นะฮะ
เออ
รวมไปถึงเรื่องของการเอาตัวผู้ชายเนี่ยชอบไปเปรียบเทียบกับแฟนเพื่อน
อืม
เออ
อืม
เวลาผู้หญิงคุยกันน่ะ
จริงไอ
ก็จะเล่าแต่เรื่องดีของแฟน
ถูกต้อง
เฮ้ยเขาพาฉันไปมาลดีฟ
เออ
พอ
เออ
ยายนี่ได้ไปมาลดีฟปุ๊บมาเล่าให้สองคนนี้ฟัง
อ่ะ
ไปมาลดีฟนะเนี่ย
เอาละ สนุกมากเลย
โอ้ยชีวิตดีอ่ะ
แฟนดีดีอ่ะ
ฮัลโหลตัวทำไมเขาไม่ได้ไปบอกดีบ้าง
เอ
เอ
อ่ะ
อ
อ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่แต่อันนี้เป็นผู้หญิงเป็น
เป็น
เออ
สมมุติว่าเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าแบบสามีเขาดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบ
เออ
เช้านี้ทำเบรคฟาสต์ให้ทานด้วยล่ะ
แบบให้หนู อุ้ย
เนี่ย
ทำไมแฟนเราไม่เธอทำกับข้าวเป็นป่ะแบบ
เอาละ ซักผ้าล้างจานให้ด้วยนะวันเนี้ย
ทำสัก อุ้ยเธอทำทุกอย่างเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
<laughs>
เฮ้ย
ดีอ่ะ
ผัวเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะนอนอยู่เฉย
เนี่ยเปรียบเทียบกันกับแฟนเพื่อนปุ๊บเนี่ยคือบางทีผู้ชายก็จะดูแบบ
เออ
อะไรวะเนี่ย
อืม
มันก็จะเกิดการแบบว่าบางทีผู้ชายก็อยากเอาใจไง
ๆเออ
เออ
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า เป็นเพศที่ ไม่ค่อยหวานหวานอ่ะ
อืม
ไม่ละเอียดอ่อนเนาะ
ไม่ได้ผู้หญิงชอบถามตัวเองรักเขาไหม
อืม
อะไรอยู่กับมึงมา5 ปีไม่รักก็จะอยู่ทำไมเนี่ยออกมา
ก็แค่พูดให้ฟังได้ไหมเล่า
เออ
เหมือน
อยาก
เนี่ยแบบเนี้ย
โดนเลยอ่ะ
ได้ยินน่ะ
แบบเนี้ยผู้หญิงจะชอบได้ยินแต่ผู้ชาย่จะกระดากเขินที่แบบ
เออ ใช ที่จะพูดใช่ไหม
ที่จะพูด
อ่า
เออ
ข้อสุดท้ายนะครับวันนี้แม่งเผาผู้ชายเยอะแยะมากมาย
อ่ะ
เผาตัวเองด้วย
พี่ระวังโดนนะ
พอตัวเอง
ใช่ คือคล้ายๆกับไอ้เมื่อกี้ก็คือผู้ชายเนี่ยกลัวผู้หญิงเนี่ยไม่รู้ว่ารัก
อืม
อย่างเช่นนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะว่าผู้ชายเป็นเพศที่ไม่ค่อย
ไม่พูดความรู้สึกเลย
ใช่จะไม่แบบคิดถึงนะอะไรเงี้ย
ไม่มีอ่ะ
แฟนผมจะชอบถามมากเลยคิดถึงเขาไหม
เออ
อืม
มึงเพิ่งขึ้นรถไปเมื่อนาทีที่แล้วเองไม่ใช่เหรอ
โดนอ่ะ
นึกออกไหม
แล้วพี่เพชรตอบมา
ก็คิดถึง
ไม่ตอบไม่ตอบ
เออไม่ตอบโอ้
จริงเหรอ
พี่ก็จะบอกว่า
ทำไมเนี่ย แต่ผู้ชายชอบเป็นอย่างนี้ชอบไม่ตอบอ่ะ
อะไร
เพิ่งขึ้นรถไปเองไม่เหรอ
โอ้
อะไรเงี้ยพี่ก็
อ่
โอ้
จะบอกเงี้ยบอกตรงๆอ่ะ
า อืมอืม
แต่ว่าด้วยความที่ผู้ชายเนี่ยพอมีแฟนชีวิตจะสะดวกสบายในบางเรื่องเช่น แบบสมมติว่าจดตารางงานให้รับ
อืม
เออใช
โทรศัพท์ได้เก็บ
่
อืม
บ้านให้
อืม
บางคนนะครับบางผู้หญิงบางคนอาจจะทำบ้านให้ยิ่งรกได้
อืม <laughs>
เออ
พอ
ไม่ได้ว่าทำให้สะอาด
มีชีวิตสะดวกสบายปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นฝั่งที่ยอมสละเสรีภาพของตัวเองเพื่อแฟน
อืม อืม
เช่นเพื่อนชวนไปไหนเนี่ย
ไม่ไป
ไม่เอาไม่ไป
ไม่เอาติดแฟ่
ใช
นติดแฟน
ฉันอยู่กับแฟนดีกว่า
อืม
พ่อแม่ชวนไปกินข้าวเงี้ยไม่ได้วันนี้วันครบรอบกับแฟนอยู่ได้ยอมสละอิสรภาพเพื่อที่จะมาฮุบอิสรภาพของผู้ชายอีกคนเข้าใจไหม
อืม
คือมันดีใช่ไหมพี่
เกลียด เกลียดตอนแรกจะดีอยู่แล้วเชียวเหมือนตบโดนตบกระบาลอีกทีนึง
คือยอมทิ้งอิสรภาพของตัวเองเพื่อมาฮุบอิสรภาพของคนอีกคนหนึ่ง
เออ สมมติว่าพี่ไม่ได้ต้องการให้หนูมาอยู่ด้วยพี่ดูบอลอยู่พี่ดูคนเดียวได้หรือเดี๋ยวมีเพื่อนมาก็ได้แต่หนูบอกว่า
ครับ
เอ้ยเพื่อนชวนหนูไปเที่ยว
เออ
พี่ก็บอกว่าเออก็ไปดิ
เออ
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนตัวเองดูบอลดีกว่าคือแบบเขาไม่ได้
เออเออ
ไม่ต้องการ
ต้องการนะ อีนี่นำ
ใช่
แต่เรา
เสนอมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่เราอยากเรารู้สึก
ยินยอมเออ
เออรู้สึกว่าคุณต้องการเรา
ของเราแค่นี้ของพี่มีอีกนะแบบเดียวกันเลยก็คือเพื่อนชวนเขาไปเที่ยวเขาไม่ไปเดี๋ยวอยู่ดูบอลกับตัวเองดีกว่า
เออ
ปั๊บพอนั่งผมเปิดฟุตบอลปุ๊บ ดูไปครึ่งแรกได้ยินเสียงประตูปิดดังปั้ง
ฮะ
คือขึ้นไปข้างบนแล้ว
งอนและ
เอองอน
เอาตามขึ้นไปอ้าวเป็นไรเอาเลยดูบอลไม่สนใจเขาเลยเอาก็ฉันบอกฉันจะนั่งดูบอล อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก
เออ ว่ะเออว่ะ เออ
ด
โอี้
อ่ะแซ่บป่ะ
ยดีอ่ะชอบอ่ะเดี๋ยวอยู่ด้วยกันต่อพี่เพชรจ้า
ค่ะแต่ว่าช่วงหน้านะคะรออยู่ค่ะคนที่มีความอ่อนโยนอยากจะเลี้ยงสัตว์นะคะช่วงหน้าเราพามาในสตูเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกต้อง
โอ้เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวรอดู